สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Detail นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวสไลม์ทั้งหมดในบ้านกัน แล้วก็จะมาสอนทำสไลม์ที่ เป็นอันนี้ด้วยนะคะอันนี้เป็นสไลม์ที่เราเพิ่งทำแต่เป็นสูตรเดียวกันกับ ที่เราลงคลิปนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยที่เราลงคลิปไป เดี๋ยวเราจะ เอาคลิปนู้นกับ อันนี้นะคะมาผสมกัน ก็ไม่ได้ผสมหรอกค่ะ เพราะว่าเรา ยังไม่ได้ทำเนาะก็มารีวิวของกันเลย อันนี้ก็ จะเป็นสไลม์สูตรแรกที่เราทำนะคะ แปลกๆนิดนึง นี่จะเป็นสไลม์สูตรที่เราทำครั้งแรกนะสไลม์ทำเองห้ามกิน โอเค อันนี้มันจะมีฟอง อากาศเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็สไลม์พวกนี้มันจะไม่ค่อยยืดเนาะแต่มันก็ยืดอยู่ แต่มันจะขาดแบบนี้ทุกคน มาลองฟังเสียงกันว่าจะจิ้มฟินบอก นี่จะเป็นสไลม์สีเขียวนะทุกคน โอ้ยกล้องเบลอปะ กล้อง โอ้กล้องสว่างจ้าไปแล้ว นี่นะทุกคนฟังนะ เสียงมันจะไม่ค่อยฟินนะทุกคน อันนี้ทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยว่า ให้ เต็ม10เท่าไหร่ โอเค เราว่าเราให้ประมาณ3ก็แล้วกัน เพราะว่ามันไม่ค่อยยืดเนาะ แล้วก็มันมีความแข็งเนื้อ จับตัวกันเป็นก้อนนะ แต่ว่าเวลาแบบดึงออกมาแล้วทำแบบเนี้ย มันไม่ค่อยติดกันนะทุกคน แล้วก็ ข้อดีของสไลม์สูตรนี้คือมันจะไม่ติดเสื้อนะคะทุกคน โอเค มาดูสูตรต่อไปกันเลย แล้วก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะว่าสูตรไหนคือสูตรไหน อ๋อ เหมือนสูตรนี้จะเป็น สูตรที่ทำสูตรที่2นะคะทุกคน สูตรนี้จะแข็งมากๆเลยสำหรับเรานะ แต่ว่า เราว่าสไลม์สูตรนี้เราต้องทิ้งแล้ว สไลม์สูตรนี้เราขออนุญาตไม่รีวิวนะคะ เพราะว่ามันแข็งมากเลยเนาะ แล้วก็ทุกคนดูเดี๋ยวมันมี ไอ้น้ำเยอะมากเลย เดี๋ยวเราต้องทำอันใหม่แล้วนะคะ เพราะว่า มันเหนียว นะ โอเค นี่นะคะจะเป็นสไลม์ สูตรที่2ของเรามั้ง นะคะ มาลองฟังเสียงจิ้มกันเดี๋ยวกล้องเบลออีกแหละ สลามสูตรนี้ก็จะไม่ค่อยมีเสียงนะคะทุกคน เต็ม10ให้เท่าไหร่ เราให้ 5นะทุกคน เพราะว่าเสียงก็ มีจิ้มฟินอยู่เนาะ นิดนึง โอเค สูตรนี้เหมือนจะเป็นสูตรที่3สูตรนี้เป็นสูตรที่3นะคะทุกคน จะเป็น สูตรที่เราชอบมากเลย สำหรับก่อนที่เราจะทำสลามสูตรนี้นะคะ อ่ะ โอเค มาลองฟังกันเดี๋ยว อันนี้มันจะยืดได้นะคะทุกคนแต่ว่าถ้าไม่นวดมันก็จะยืดไม่ค่อยได้แต่มัน เนี่ยค่ะมันจะแผ่บางได้แบบนี้เลยแต่ก็ขาดอยู่ โอเคมาลองฟังเสียงกันว่ามันจะจิ้มฟินไหม คลิปนี้ยาวๆเลยนะทุกคน ฟังนะ สลามอันนี้จิ้มฟินมากแล้วก็ยืดมากสลามอันนี้ เราให้8ค่ะทุกคนเต็ม10ให้เท่าไหร่ สลามสูตรนี้ยืดได้แล้วก็นุ่มมากเลย อันนี้ก็จะมีติดเสื้อนิดหน่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ลองส่วนอันนี้จะเป็นสูตร หลายๆอันรวมกันเนอะแต่ว่าไอ้น้ำมันจะเยอะมาก นี่นะคะไอ้น้ำเยอะมากนี่ไอ้น้ำจริงนะเนี่ยสลามสูตรนี้จะเป็นสูตรมั่วๆนะทุกคนเรา ทำอะไรไม่รู้แต่ว่า ขอไม่รีวิวนะคะทุกคนเพราะว่ามันแข็งเกินไปที่เรามันแข็งแล้วก็มันติดกันเกินไปที่เราจะ เอาออกมาได้เนี่ยค่ะมันติดเลย โอเคขอไม่รีวิวนะคะแล้วก็กระดาษตรงนี้มันเปียกแล้วก็ยุ่ยแล้วแล้วก็ ต้องทิ้งแล้วค่ะทุกคนอันนี้เนาะ ก็อันนี้เราให้0ไปเลย เพราะว่าไม่สามารถรีวิวได้เนาะอันนี้ก็ต้องทิ้งไปเลยส่วนกระปุกเดี๋ยวเราก็เก็บไว้ทำสลามคลิปหน้า นะ อันนี้จะเป็นสลาม สูตร ที่ อะไรไม่รู้นะ อันนี้ ต้องระวังมันติดนิดนึง ขออนุญาตเอาออกจากเฟรมแป๊บนึงนะคะทุกคนรอสักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่ามันติดโอเคได้แล้วสลามสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ นุ่มเหนียวหนึบมากนะคะ อันนี้จะยืดได้นิดนึงหรือเปล่าโอเค มันจะเหนียวเหนียวนะทุกคน มันเหนียวเหนียวนะแต่ว่า มัน นุ่มนะทุกคนแต่ว่ามันจะแข็งนิดนึง โอเคมาลองฟังเสียงจิ้มกัน สลามสูตรนี้จะเป็นสูตรที่จิ้มฟินอยู่นะแต่ว่า มันจะไม่ค่อยยืดนะทุกคนแต่มันก็ยืดอยู่เนาะเข้าใจปะ ไม่ค่อยยืดแต่ก็ยืดอะ เข้าใจไหม โอเคสลามสูตรนี้ให้เท่าไหร่กันเต็ม10นะ เราให้ประมาณ6เลย ส่วนสลามสูตรนี้ ขอแป๊บนึงนะทุกคนเพราะว่าทุกคนดูดิมันติดเลยอะเนี่ย ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะทุกคนสลามสูตรนี้จะเป็นสลามสูตรที่เราชอบมากๆนะคะเป็นสูตรเดียวกับอันนี้เนาะ แต่ว่าเราทำประมาณเมื่อวันซืนนะคะทุกคนเป็นคลิปที่เราทำไปว่าคลิปหน้าจะมารีวิวนะ จะมาทำให้ดูเนาะ ส่วนนี้จะจิ้มฟินมากๆแล้วก็ยืดมากเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูความยืดก่อน ยืดมากแผ่บางและยืดมาก นะคะ มันจะยืดแบบยืดมากเลยแต่ว่าข้อเสียของมันคือจะติดมือนิดนึงนะคะ นี่นะคะทุกคน ก็จะจิ้มฟินเนาะมาลองฟังเสียงจิ้มฟินกัน เดี๋ยวซูมก่อนโอเค เชื่อไหมทุกคนอันนี้เราคิดว่าเป็นสลามที่สมบูรณ์แบบที่สุดของเราเลยนะคะแต่แค่ พอใส่กับอันนี้แล้วอ่ะมันจะทำให้ตรงนี้มันหลุดออกมาแบบนี้นะทุกคนเนี่ย จะทำให้หลุด มันจะติดมือแบบนี้นะทุกคน มันก็ต้องค่อยๆเอาออก โอเค ไปสูตรต่อไปกัน สูตรต่อไปเนาะ สูตรต่อไปเป็นสูตรคล้ายๆกับอันเมื่อกี้นะทุกคนเป็นอันสีชมพูอัน เหมือนอันนี้ แต่ว่าจะนิ่มกว่าแล้วเราก็เพิ่งทำ เมื่อกี้เลยนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นอันที่เราชอบมากๆเลย จะนุ่มหนึบฟินมากแต่ว่าเนื้อแน่นๆนะทุกคนเนื้อมันแน่นมากแล้วก็ยังไม่ได้ลองยืดดูอู้ยืดมาก อันนี้เราไปเอามาจากสูตรคนอื่นหมดเลยนะคะทุกคน นอกจาก ไอสูตร กาว กับน้ำ พวกนั้นนะทุกคน ลองไปดูกันได้นะ อันนี้จะเป็นสูตร ที่ยืดนะสูตรนี้ จะใส่แป้งด้วยนะทุกคน เนื้อจะแน่นๆแล้วก็มันจะไม่ได้เงานะทุกคนมันจะแบบด้านๆเนาะ เข้าใจแป้งด้านๆอ่ะ โอเคมาลองจิ้มกัน จะติดมือนิดนึงนะทุกคน โอเคมันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน มันก็จะแบบ จิ้มฟินเนาะอันนี้เราให้10เต็ม10ทุกคนให้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาได้นะคอมเมนต์ด้านล่าง โอเคเราจะสอนทำแล้วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตเอาอันนี้ไปเก็บกันนะปิ้ว โอเคค่ะทุกคน เรามาแล้วก็คือสูตรนี้จะต้องใส่กาวนะคะเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ตั้งไว้ตรงนี้ให้ดู แล้วก็อะไรอีกนะ น้ำทุกคนอันนี้เรายังไม่ได้ใส่น้ำนะเดี๋ยวค่อยไปใส่นะ อุปกรณ์จะมีอยู่แค่นี้นะคะทุกคนแล้วก็จะมี ยาสระผมด้วยค่ะเป็น สบู่สระผมเนาะ ต้องเตรียมอันนี้นะคะเป็นช้อนกับที่คนเนาะ หรือเปล่า แล้วก็เป็นกาวลาเท็กซ์ตาม้านะคะหรือว่าใครจะเอาเป็นกาว TOA ก็ได้นะคะ เป็นสีเนาะใครจะไม่ใส่สีก็ได้นะแล้วก็น้ำยาทำสลามนะคะ แล้วก็น้ำแล้วก็ ที่สระผมนะคะครีมสระผม เริ่มกันเลย ขั้นแรกนะคะใส่กาว ขอตัวใส่กาวแป๊บหนึ่งเพราะว่า ไม่งั้นมันจะนานเกินไปหรือเปล่าไม่รู้เนาะ โอเค ปิ้ว ชวิงแล้วก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้เราคนเล่นนิดนึงเนาะ มันจะเป็นหนืดๆแบบนี้ นี่นะคะ เราจะใส่กาวไปประมาณช้อนหนึ่งมั้ง ใครจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะแล้วแต่คนเลยว่าจะเอาเยอะเอาน้อยนะคะ อย่างที่สองให้ใส่ ยาสระผมค่ะ ขอตัวไปใส่ก่อนมันอยู่ในห้องน้ำ นี่ เราจะใส่เป็นของเบกามอส ทุกคน อันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะทุกคนจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะ หรือเปล่า อันนี้เราก็จะคนๆไปก่อนนะทุกคนมันก็จะยืดๆแบบนี้เลย เราจะใส่เป็นหนึ่งปื้นนะทุกคนทำตามได้เลยแต่ว่าแนะนำว่าให้ดูก่อนแล้วค่อยทำนะคะทุกคน โอเค นี่นะ คนๆให้เข้ากันเลยจากนั้นเราจะไปใส่น้ำนะทุกคนเดี๋ยวไปเอาน้ำมาก่อน โอเคเราไปเอาน้ำมาแล้วนะคะทุกคนจากนั้นเราก็จะใส่เลย
เลิกได้แล้วนะ
ใส่ลงไปนิดนึง
เลิกอัดได้แล้ว
นะคะ แล้วก็คนๆให้มันเข้ากับน้ำนะคะทุกคนคลิปนี้จะยาวนิดนึงเนาะทนดูแบบนึงอย่าเพิ่งเบื่อนะ นี่ มันก็จะหนืดๆแบบนี้แล้วนะคะทุกคนแต่มันยัง ถ้ามันยังไม่ค่อยมันยังหนืดแบบนี้อยู่ให้ใส่ไปอีกนิดนึงนะคะทุกคน โอเค ใช้แบบนี้เลยเนาะ เสร็จแล้วให้ใส่น้ำยาทำฉลามค่ะ โอ้เปิดไม่ออกอ่ะ เปิดออกแล้วใส่ไป2หยดก่อนนะคะทุกคน โอเค คนๆเลย จะไม่ได้มีแค่นี้นะคะทุกคนก็จะมีใส่แป้งเย็นเนาะ โอเคแล้วก็จะใส่แป้งเย็นนะคะทุกคน นี่นะคะ แป้งเย็น นี่ ใช้เป็นอันนี้นะคะ ก็ใส่ลงไปเลย แล้วนิดนึงไม่เป็นไร ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเอาไปใส่ลงนู้นทุกคน ใส่ไปประมาณนี้นะ อันนี้แล้วก็ค่อยๆคนนะทุกคนไม่งั้นมันจะเลอะนะไม่งั้นมันจะ หกเลอะนะทุกคนแล้วก็จะโดนแม่ด่า เพราะว่ามันจะหกเลอะเต็มบ้านนะทุกคนถ้าไม่ระวังนะทุกคนมันจะหกเลอะไปหมดเลย ถ้าทุกคนทำหกก็ต้องเช็ดด้วยนะคะทุกคน อันนี้ใส่ลงไปนิดนึง โอเค คนๆเลย ก็จะหนืดแบบนี้แล้วนะคะทุกคน จากนั้นให้ใส่อันนี้เพิ่มค่ะ 2 หยด 1 2 2 หยดแล้ว ให้คนนะคะทุกคน คนเลย คนคนคนเลยคนเลยให้เข้ากันเนาะ ให้มันพอจับตัวเป็นกันเป็นก้อนอยู่ เสร็จแล้วนะคะ ให้ใส่สีลงไป ทุกคนจะใส่เป็นสีอะไรก็ได้นะ แต่เราจะใส่เป็นสีอันนี้นะคะทุกคน ใส่ไปเลย1 หยด เดี๋ยว นี่ใส่ไป ใส่สี หยด หยด เฮใส่ไปแล้ว แต่ว่าเราจะใส่ไป2 หยดนะคะ เพราะว่าเราอยากให้มันเป็น สีแดง ก็คนไปเลย โอ้สวยอ่ะ เราไม่ค่อยทำสีแบบนี้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าปกติเราจะทำเป็นสีแบบอ่อนๆ ครั้งนี้เราจะทำเป็นสีแดงเลย ใช้ไปอีก1 หยดนะ ถ้ายังไม่เข้มนะทุกคน เสร็จแล้วก็คนให้สีมันเข้ากันไปเลยนะคะทุกคน สั่นนิดนึงนะ เพราะว่ามันต้อง คนให้เข้ากัน ไม่งั้นมันจะไปแบบคลิป20 นาที ใส่น้ำยาทำสไลม์ไปอีก3 หยดค่ะ โอเค ถ้ายังไม่ได้ก็ ใส่ ให้มันได้เลยนะทุกคน 1 2 3 4 5 6 เราต้องค่อยๆใส่ให้มันแบบ ค่อยๆใส่ไปทีละนิดนะคะ ไม่งั้นมันจะเหลวเลย ถ้าใส่ไป ทีละเยอะๆแบบปืดปืดแบบนี้มันจะไม่ได้นะคะทุกคน ถ้าใส่ไปเยอะๆนะคะ นี่ ขอไปใส่ก่อน ชวิง โอเค เราก็ทำแบบเกือบจะได้แล้วนะคะทุกคนดูสิ มันไม่ค่อยจะติดแล้วนะ
ให้ว่าเสร็จทุกอย่างอะ
นี่นะ
ให้เราทำตัวอยู่หลังบ้าน
นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
<laughs>
คนจนกว่าจะไม่ติดภาชนะนะคะทุกคนแต่ว่ามันติดมือโอ้ my god โอ้ my god มันติดมือ ไม่นะโอเคได้แหละ ใส่1 2 3 4ใส่ไป4หยด คนก่อน ยืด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  โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะทำ2คลิปนะทุกคนแต่ว่าน่าจะอีกสักพักเราน่าจะทำอีกคลิปหนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่าเราต้องไปกินข้าวเนาะ ทำคลิปนี้เสร็จแล้วก็ต้องไปกินข้าวแหละ ทุกคนเราจะบอกว่าอันเนี้ยมันจะไม่ได้นิ่มเหมือนเดิมแล้วนะทุกคนมันจะแข็งนิดนึง เนาะเพราะว่า สีเรามันเป็นสีที่มันเหลวอะ่ะ มันจะทำให้สลามเหลวมากเลยนะคะทุกคนแล้วก็ต้องใส่อันนี้เนาะเยอะๆแล้วก็ต้องใส่น้ำยาทำสลามเยอะเลย มันก็เลยจะแข็งแบบนี้นะคะทุกคนโอ้ ไม่มีอะไร โอเคพอเสร็จแล้วมันก็จะไม่ค่อยติดภาชนะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้แต่ดู ถ้ามันยังติดมืออย่างนี้อยู่นะคะ ติดมือนิดนึงก็เนี่ยแบบนี้ค่ะทุกคนถ้ามันติดแบบนี้ ให้ใส่น้ำยาทำสลามเพิ่ม นะคะ เดี๋ยว ขอเช็ดมือแป๊บนึงนะคะทุกคนโอเคคลิปนี้อาจจะช้าแบบ slow life นิดนึงเนาะ เข้าใจด้วย เชื่อไหมคะทุกคนการทำสลามเป็นสิ่งที่เราอยากทำมาก แล้วเราก็ได้ทำแล้ว เชื่อไหมคะทุกคนอันนี้คือเรา เคยทำก่อนนะเราเคยทำมาก่อนนะทุกคนแต่ว่า มัน คือเราเคยทำนะทุกคนแต่ว่ามันติดมือแล้วมันเหลวบ้างอะค่ะทุกคน แล้ว นี่คือเมื่อก่อนนะคะทุกคนเมื่อก่อนเราจะแบบชอบทำสลามมากเราไปหาสูตรทำสลามมา เยอะแยะเลย มาทำปุ๊บเหลว แล้วก็ เราที่บ้านเราของตอนนั้นนะทุกคนเราไม่มีน้ำยาทำสลามเนาะ เราก็เลยไปหาสูตรทำน้ำยาทำสลามมานะคะทุกคน ปรากฏว่ามันเหลวเลย ทำไม่ได้เลยค่ะทุกคน เนาะก็เลยไม่ได้ทำไปสักพักเลย ประมาณ ปีกว่าๆไม่ได้ทำเลยเนาะ แล้วเราก็ ไปเจอสูตรสลามมา เป็นสูตรหนึ่ง ที่ใช้หมากฝรั่งกับสบู่ เป็นสูตรที่เราแบบต้องได้จริงๆนะคะทุกคน เราก็เลยคิดอยากทำสลามอีกรอบ เราก็เลยมาทำเนาะ แล้วพอทำแล้วมันได้จริงๆด้วย เราก็เลยแบบ ไป ดูมาแหละ ต้องทำยังไงต้องใช้อะไรบ้างในการทำ เราก็เห็นว่าเขาใช้น้ำยาทำสลามนะคะ ก็เลย ให้แม่ซื้อน้ำยาทำสลามให้ของตาบานาน่านะประมาณ29 บาทประมาณนี้เนาะ จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน แล้วพอได้มา คือจะรอประมาณ 2-3 วันนะทุกคน แต่ว่ามันเสร็จแล้ว รอประมาณ 2-3 วันนะคะทุกคนมันถึงจะได้แล้วก็ ส่งไวนะ ส่งไวมาก แล้วก็ใช้ดีด้วย นะคะ นี่ได้แล้ว นี่นะคะมันจะเป็นแบบนี้ โอ้ กล้องเกือบแล้ว โอเคมันยืดมากเลยนะคะทุกคนแต่มันจะขาดนิดนึงแล้วก็ติดมือนิดนึงนะเพราะว่า เราใส่น้ำยาทำสลาม น้อยนิดหรือเปล่า น้อยแหละใส่ไปอีกหนึ่งหยดนะทุกคน2 หยดละ โอเคทำแบบนี้ไปเลยแล้วก็ยกขึ้นมาเพราะว่ามันจะเลอะโต๊ะนะทุกคน โอเคเข้ากันแล้วเราก็จะมาฟังเสียงจิ้มฟินกันนะทุกคนโอเค เอาใกล้ๆเลย ใกล้เกิน โอเคได้แล้ว3 2 1อุ้ย ไม่ใช่ อุ้ย นี่เป็นฟองด้วย อ่ะหายไปแล้ว โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ก็ นานแล้วเนาะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคนว่าอยากให้ทำสลามแบบไหนเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย สลามจิ้มฟินมาก ให้เท่าไหร่คอมเมนต์มา บ๊ายบาย